สวัสดีทุกๆคนครับ วันนี้เรามา อัปเดตถนนสี่เลนเส้นร้อยเอ็ดเสลภูมินะครับนี่ครับ อันนี้ช่วงต้นนี้เพิ่งออกจากร้อยเอ็ดมานะครับเดี๋ยวจะวิ่งยาวๆเลยนะครับ ชมกันยาวๆไปเลยนะวันนี้ที่อัดคลิปเป็นวันที่6นะครับ กันยา63นะครับ6 กันยา63นะครับเดี๋ยวชมยาวๆเลยครับน่าจะคลิปนี้น่าจะยาวอยู่ครับ เพราะว่า ก็จะวิ่งผ่านไปเรื่อยๆครับ จนโน่นนะครับ ถึงสะพานแม่น้ำชีนะครับ ก็ดูว่าเขาถึงไหนแล้วนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วหรือยังนะครับ ก็ดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ครับดูยาวๆเลยครับ ช่วงนี้ก็ออกจากเรียดมาสักเนี่ยมุ่งหน้าอำเภอธวัชบุรีนะครับ อำเภอธวัชบุรีครับ สังเกตถนนกว้างใหญ่นะ ถนนกว้างดี รอมานานมากถนนเส้นนี้สี่เลนครับ อยู่ช่วงเดียวที่ไม่มีนะครับ สารคามร้อยเอ็ดมี แล้วก็ก่อนเข้ายโสถึงอุบลมีครับ แต่ช่วงนี้ไม่มี ช่วงนี้เพิ่งมาทำ อันนี้ก็อยู่แถวๆหน้าประมงนะครับ หน้าประมงนะครับ ร่มเย็นรีสอร์ทบ้านพัก บรรยากาศตอนนี้ก็จะ6 โมงแล้วนะครับ แดดกำลังจะลง นี้วิทยาลัยเทคโนโลยีเกษตรครับ เกษตรและเทคโนโลยีร้อยเอ็ด ไปเรื่อยๆเลยอันนี้ก็อาชีวะ2นะครับ ซ้ายมือเรา ซ้ายก็โรงเรียนธวัชบุรีวิทยาคมนะ น่าจะ10 กว่านาทีได้อยู่ เนี่ยช่วงโค้งนี่ต้นไม้เยอะนะครับช่วงนี้ กรมทางหลวงครับอยู่ซ้ายมือ ป่าไม้แถวนี้อุดมสมบูรณ์เย็น ทางขวาก็เป็นโรงเรียนทวัฒ บุรีวิทยาลัยนะครับศรีทวัฒวิทยาลัย ขวามือเราเป็นศูนย์วิจัยนะครับ <coughs> เขาเรียกอะไรส่องดูดาว ศูนย์วิทยาศาสตร์ร้อยเอ็ดนะครับนี่ครับอยู่ซ้ายมือนะครับ ศูนย์วิทยาศาสตร์ร้อยเอ็ดนะ นี่ก็อำเภอทวัดบุรีนะครับ ศูนย์วิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมเพื่อการศึกษาร้อยเอ็ดนะฮะ อำเภอทวัดบุรีครับ ใจเย็นใจเย็นเลย อันนี้ตลาดทวัดนะครับ วิ่งแป๊บเดียวก็จะผ่านอำเภอทวัดไป พ้นเขตอำเภอทวัดนะครับ ที่มันนานเพราะว่าเขาทำสะพานกันสะพานค่อนข้างที่จะเยอะ สะพานเยอะมากครับ มันก็เลยนานส่วนพื้นราบมันก็เสร็จแล้วครับ ที่จะทำสะพานตอนนี้เป็นสะพานถนนเก่านะครับรื้อออกทำใหม่ฮะ รื้อสะพานเก่าออกแล้วก็ทำใหม่นะครับ ที่เราวิ่งอยู่ตอนนี้เป็นถนนเส้นใหม่นะครับ อันนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วสะพานตัวนี้ ไปยาวครับยาวไปเรื่อยๆครับ ปั๊มแก๊ส ของข้างทางก็เขียวไปด้วยทุ่งหญ้าไอ้ ทุ่งนาครับไม่ใช่ทุ่งหญ้า นาข้าวนะครับ ถ้าเสร็จจริงๆนะวิ่งแป๊บเดียวนะครับน่าจะประมาณสัก ไม่เกิน20 นาทีครับถึงร้อยเอ็ด ระยะทางอยู่ประมาณเกือบ30 โลนะ29-30 ข้างหน้าเรา ข้างหน้าเราเป็นบ้าน อุ่มเมาครับ บ้านอุ้มเมา สะพานตรงนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วครับเกือบเสร็จแล้ว วางคานเรียบร้อยเหลือทำขอบด้านข้างนะ ข้างหน้าเราบ้านอุ่มเมานะครับขวามือซ้ายมือก็เป็นเขียงเนื้อต่างๆครับ เขียงเนื้อวัวนะครับ ขายทั้งวันทั้งคืนเลยครับ เหลืออยู่2เขียงนะ เขียงเนื้องัวนะครับ เนื้องัวสดๆ ซ้ายมือเป็นโรงเรียน การศึกษาพิเศษ ศูนย์ศึกษาพิเศษร้อยเอ็ดนะครับ ทุ่งนาสองข้างทางเขียว กำลังเขียวนะครับ สะพานตัวนี้ ก็ใกล้เสร็จแล้ว ประมาณ 80% ทุกสะพานนะครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้จะได้วิ่งแล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้ว สะพานเสร็จก็เป็นอันเสร็จแล้วครับ ตอนนี้ก็ นะครับเวลา 5:52 ตะวันกำลังจะลงดินอันนี้ก็เสร็จแล้วเหลือทำขอบนะครับ อันนี้ก็ใกล้แล้วครับ น่าจะราวๆใกล้ๆเคียงกันทั้งทุกสะพานนะครับเปอร์เซ็นต์การก่อสร้างนะประมาณสัก 80% ได้ ข้างหน้าเราก็บ้านบ่อบ้านบ่อบ้านเพกบ้านเพกครับบ้านบ่อ บ้านท่าบ่อนะ สวนแตงเมลอนนะครับซ้ายมือนะสวนเมลอน นี่ครับกันนิกาฟาร์ม ยูเทิร์นเห็นจะเยอะเห็นเยอะอยู่นะฮะทางยูเทิร์น ทางเข้าวัดป่าโนนสวรรค์ครับขวามือนะครับ ซุ้มประตูวัดทางเข้าวัดวัดป่าโนนสวรรค์ เดี๋ยวขอแซงก่อน ตอนนี้บ้านดูนะโค้งบ้านดูนะครับ คลิปนี้จะยาวนิดนึงนะครับให้ดูไปด้วยกันเลยนะครับจะได้เห็นกันพร้อมๆกันเลย ดูบรรยากาศไปด้วยนะครับดูถนนไปด้วย บ้านดูบ้านหัวบ่อนะช่วงนี้ อีกสะพานหนึ่งนะครับ โอ้สะพานนี้ยังไม่ถึงหน้า โอ้สะพานนี้ยังไม่เสร็จเลยครับ สะพานที่ผ่านมายังไม่ใกล้เสร็จนะครับเหลือเยอะ ข้างหน้าเราก็แยกไปบ้านจาน นะครับ ครับข้างหน้าเป็นเต็นท์รถด้วยนะครับ บ้านจานบ้านหวายน้อยอยู่ตรงข้ามกันนะเยื้องๆกันตอนนี้ แยกกันโดยสิ้นเชิงโดยถนนนะครับเมื่อก่อนก็วิ่งข้ามได้สบาย ต่อไปก็ต้องไปยูเทิร์นนะครับ อ๋อก่อสร้างอะไรอยู่เนาะ ก่อสร้างเยอะนะช่วง รู้สึกจะคึกคักขึ้นครับ อันนี้ก็ฟิชชิ่งนะครับ ขายกุ้งด้วยนะกุ้งสด กุ้งสดตกปลา นี่ร้อยเอ็ดคอนกรีตครับคอนกรีตอัดแรง ข้างหน้าเราก็เป็น หนองนกเอี้ยงครับโนนนกเอี้ยงครับ แยกไปมัน มาอย่างวะ โนนนกเอี้ยงครับเนี่ยบริเวณนี้โนนนกเอี้ยงนะคึกคัก ทางไป อำเภอนะครับเนี่ยแยกขวาก็เลี้ยวไปทางอำเภอทุ่งเขาหลวงนะครับ โนนนกเอี้ยงครับ ป้อมตำรวจหายไป อันนี้ก็เข้าตรงนี้ได้นะวัดป่าโนนสวรรค์นะครับ อีกสะพานหนึ่งนะฮะสะพานตรงนี้สะพานโนนนกเอี้ยง อันนี้ก็ เกือบเสร็จแล้วครับ วางได้เรียบร้อย ตะวันก็จะรับดินลงเรื่อยๆแล้วครับเริ่มจะมองไม่เห็นแล้ว ครับ สะพาน บรรยากาศสองข้างทางดีมาก โอ้คือเบรกว่ะ เขียวเลยครับเขียวๆเลยครับเนี่ย ทุ่งนาครับ ทุ่งนาต้นข้าวนะ ข้างหน้าเราก็เป็นบ้านไหวหลืมนะครับช่วงโค้งบ้านไหวหลืม บ้านไหวหลืม ดินแดนผ้าไหมครับ นี่ก็เป็น ที่รับซื้อข้าวนะอุไรวันค้าข้าว นะครับช่วงโค้งบ้านไหวหลืม ถนน โอ้ขายางเดิน ฟ้าถมที่เยอะ อ๋อนี่สะพานใหญ่นะนี่สะพานบ้านเวเหลี่ยมนะครับ เกือบสะพานแม่น้ำชีนะครับใช้เวลาก่อสร้างนาน ครับอันนี้ยังไม่กี่เปอร์เซ็นต์ครับ <laughs> น่าจะไม่ถึงครึ่งนะ เห็นไหมครับสังเกตว่าสะพานค่อนข้างที่จะเยอะมากนะมันก็เลยใช้เวลานานนะครับในการทำถนนเส้นนี้ สะพานเป็นคลองเล็กๆอันนี้ก็อีกหนึ่งสะพาน อันนี้อ๋อไม่ใช่ ข้างหน้านะครับ เอานี่สะพานเก่านะนี่ไม่ได้รื้อออก สะพานเก่าเขาไม่ได้รื้อนะครับน่าจะใช้ตัวเดิมนี่แหละ สะพานเดียวนี่แหละมั้งที่ไม่ได้รื้อ ตัวนี้ก็ยังไม่ถึงไหนครับตัวนี้เพิ่งตอกเสาเข็ม เพิ่งตอกเสาเข็ม ตอนนี้ก็จะถึงโค้งบ้านท่าสะแบงนะฮะบ้านท่าสะแบงก่อนขึ้นเสนะเดี๋ยวผมจะเลี้ยวแถวๆนี้นะครับเลี้ยว ตรงบ้านท่าสะแบงเนี่ยฮะ ก็จะมีสะพานแม่น้ำชีอีกสะพานหนึ่งที่เป็นสะพานใหญ่นะครับที่ยัง ทำไม่เสร็จนะครับก็จะใช้เวลาอีกสักอาจจะสักพักหนึ่งครับพักใหญ่เลยแหละ นะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะสำหรับ ท่านที่เข้ามาชมก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะฮะ ถ้าชื่นชอบก็ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับมีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดนะครับ โอเคเลี้ยวแล้วครับไปแล้วครับสวัสดีครับ